ครับ
What's your name?
What's your name?
ผมคาใจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม รู้ตัวประมาณสองสามวันพี่แต่มันซ้อมตลอดอยู่แล้ว
อืม แต่ก็คือซ้อมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ซ้อมตลอดรอรายการอยู่
อืม อ๋อจริงๆยังไม่มีรายการ
ยังไม่มี
พอดีเขาเรียกมาก็เลยมาเลย
ไม่พูดจริงๆนะสองคนต่อยวันที่สิบหกอ่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้ต่อยวันที่สิบหกอ่ะแต่เขาทำใช่ใช่
อันนี้เขาเลยเรียกมาล่นลงมา แต่การซ้อมอยู่ที่
ซ้อมซ้อมตลอดอยู่
อืมซ้อมไฟต์นี้ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ภูเก็ตไฟครับ
อยู่ที่อ๋อมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
มีโลโบมีหลายคนพี่
อ๋อก็พวกตัวใหญ่เลยเนี่ยช่วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างลูกนั้นนี่เคยเจอกันไหม
เคยเคยชกประมาณสองปีกว่าที่แล้วพี่
อ๋อเป็นไงตอนนั้น
เคยแพ้แล้ว
เคยแพ้กันมาอืมตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ละ
ครับ นี่สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สเตจ
Um sete oito.
ร้อยเจ็ดสิบแปด
อืมน้ำหนักไฟต์นี้ปล่อยๆมาประมาณกี่กิโล
ประมาณเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าครับ
อืมเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
อืมแล้วอย่าง ได้ศึกษาเกมการต่อยของลุงรัฐมาไหม เขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะจำได้ไหม
ได้ เขาเขามวยเข่าด้วยเขามวยมันบูด้วยครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้วางเกมวางแผนไงครับสำหรับคาใจบ้า
เราดูที่เวทีครับดูบนเวที
ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยเนาะเราก็แก้ไขกันงั้นเอา
ใช่ดูไปเรื่อยๆ ใช่ดูไปเรื่อยๆดูจังหวะที่เวทีครับ
อืม อย่างไฟต์ล่าสุดนี่คาใจบ้าต่อยไปใคร
ต่อยกับบางพลีน้อยเป็นชินดีครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
เอาชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยร้อยห้าสิบสี่ครับ
วันนี้ต่อยร้อย
หกสิบ
หกสิบไม่มีปัญหาเนาะน้ำหนัก
มามาปล่อยๆมาปล่อยๆ
อืมอย่างเมื่อกี้สอบแล้วน้ำหนักมาเป็นไงบ้าง
โอเคมัน
เกินอยู่ประมาณ
มันเกินปอนปอนนึงครับ
อ๋อสบายสบายเหมือนก็วิ่งหน่อยเนาะยืดกล้ามเนื้อ
ครับเป็น ทำแป๊บเดียวใช่ใช่
อืม
มาวันกินเต็มที่ครับ
อืมใครบ้านที่ต่อยมวยมาทั้งหมดทั้งหมดมีกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ประมาณหกสิบไฟได้
หกสิบไฟต์ได้เนาะใครบ้างคนประเทศอะไรครับ
บราซิลครับ
ให้ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
Fala com sua inglês.
อ่า
Uh, hi everyone. I will do my best tonight, and I hope you guys the win. And I hope the all support of you guys.
โอเค ขอบคุณมากครับครับ
Let's get it.
ครับ
ผมขอบคุณครับ